สบายดีพี่น้องสบายดียามดึกเด็ก สองทุ่มสามทุ่มแล้วพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว
เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นหยังคือมักกินดึกๆแท้น้อนะ
ก็พากันมากินกุ้งแช่น้ำปลาอีกเนาะพี่น้อง มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยก็เลยนั่งเล่นเว้าจาคุยกัน ดึกๆมันก็สิเย็นๆแหน่เนาะสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ พอนอนได้แล้วบาดนี้เขาสิไปนอนแต่สองทุ่มสามทุ่มนี่นอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเนาะ
มันอันนั้น บ่าวต้นตาลบ่าวต้นตาลมาบ้าน
มื้อนี้ ได้กินของดีของแซ่บอีกแล้วเนาะพี่น้อง ได้กินอาหารทะเล บ่าวต้นตาลนะก่อนก่อนกลับบ้านก่อนกลับประเทศไทยไปสู่เวียกสู่งานขอกินกุ้งแช่น้ำปลาอีกด้วยเพิ่นว่าติดใจ
ติดใจ
ตั้งแต่ปีแล้วนี่ล่ะจ้ะ
ติดใจที่พี่แหละ
ติดใจตั้งแต่ปีแล้วนี่ก่อนกลับเฮ็ดให้กินแหน่เพิ่นนะ เพิ่น
แม่น
ซื้อโลหนึ่งพี่น้อง ซื้ออยู่แกงกอกพูนเนาะ แต่ว่ากุ้งอยู่แกงกอกสิราคาแพงกว่าทางปากซองพี่น้อง
เจ้าแพงแจ๊ะเบิ่งดูหาเจ้าปะข่อยมันคอข่อยไปแหละ บ่พอยังบอกข่อยมา
คือว่าแซ่บอยู่
คอข่อยมันตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
น้ำปลาฮะเด้อซะ แซ่บอยู่แต่คือว่าพอดีละ น้ำจิ้มก็เฮ็ด สุดทำอิฐพอดีได้แต่สามจานจานสุดท้ายเบิดเบิด
ถูกต้องแล้วค่ะ
หรือสิเอาน้ำปลาหยอดลงอีกบ่มันอยากจางบ่
ทางบ่ เข้มกับบ่แซ่บเด้อ
หยอดลงในหนึ่งพอ
น้ำจิ้มก็ตำเองซีฟู้ด
สาวจ่อยก็เมื่อเนาะพี่น้องสงสัยเพิ่นก็เมื่อยก็เพลีย เอาคือสิเมื่อแล้วเฮ้ยวะต้นตาลก็ว่าคือสิเมื่อแล้วเพิ่นว่าเมื่อหาพักผ่อนอาบน้ำก่อนว่าจ้ะ
อืม
บัดเด็กๆมาบัดประมาว่า ต้นตาลสิกลับมื้ออื่นก็เลยว่า เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา ก็เลยพากันจัดซะ
ไป
เด็กๆก็จัด
เอิ้นกัด เอิ้นเทินมา
อำเทินมาเอาเด้อ
เทินกับแม็กมา
อุ้ยบ่วงเลย บ่วงก็ไม่ขีบ
ที่นะเอาซ่อม เขี่ยเนาะมันเป็น
อืมหน้าตาสวย รสชาติก็ ลองฟังดูว่าคนกิน เขาจะบอกว่ายังไง ไปเบิ่งไปชมไปพังนำกันพี่น้อง
ยังบ่ได้ลวกบ่
บอยลวกแต่ว่าเอาอัน อันนะค่าเออ ค่าชื่ออะไร โซดา มาค่ะมา มีจานพิเศษ
ปลาตัวตุตานถากินนอนคนกุ้ง
ลูกละตาลเลย ต้นอะไร ไม่ว่าพิเศษ
นอน
แม่น
ตัวสุดท้ายค่ะนะ
เดียว
เฮ้ย ตาล
โอ้ เมียเตียวใส่
มา
ตาลลุกลุกน่ากินจัง
ง่วงนอนแห้งแล้ว
อาเด้อ แม็กกับเทิร์นกินน้ำกันแบ่งกันเด้อคนละหาโต
แบ่งกัน แบ่งแบ่งตู้กันดิ
ก็
คนละหาโต
เห็ดอะไรอย่างแบ่งเลย
ป้าเมากับสาวแพงกับคนละหาแต่บ่าวกับกับบ่าวต้นตาลพิเศษคือคนละเก่าโต
ยู
อ้าวเจ้าของเฮ้ย
อ่าตัว
เขาเป็นเจ้ามือนะคะ
มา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 
อ้วนถ่ายอ่างไปเนาะ
นั่งเด้อสองคนน่ะ
บ่าวกับตันก็อ้วนแท้ๆไปเฮ็ดงานมา นั่งในเด้อซุมเจ้า สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงแหน่ซุมเจ้าก็ได้
มาแม่ตาล
สบายดีพี่น้อง
ตาลเสร็จแล้วตาล
มามาชิม
มาซิม
เสียงคนกู้กู้เลย
คือ
ซิมก่อนเด้อ
โอ้ยอยากนอนเลย
กินอาหารอร่อยอร่อยก่อนกลับ บ่แม่คือก้มใส่ขักแท้วะ เอาบ่วงตักขึ้นนึกว่าเฮยให้กว่ากินข้าวปุ้นโอ้ยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อเมื่อกี้นี่
สวัสดีพี่น้อง มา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 
สาวแพงจับบ่ทัน
กุ้งแช่น้ำปลาตอนดึก
มาเด้อจ้า ก็ข่อยก็ไปแล้ว เบิ่งกินต้องกินช้าๆนะ
ไปใช้อีกแล้วคอนะ
เขากินซ่าๆโอ้ยของกินแหละอยากเบิ่งเกม เฉพาะจัง
อืม
<laughs> หยัดใส่
โอ้ลูกตาลามเนาะ
เออ
วัยรุ่นเล่นเกมหน่อย
อืม
เผาตักกุ้งใส่ปากพี่น้องเอ้ยฮอบอเอาซักเอาหยังก้มใส่โลด
สิบสองคนเลย
เบิดสอง
ชิมก่อน
เล่นเกมเจ้าเอ้ยออกบ่ได้
สิวเป็นโรคอัลไซเมอร์ว่าบัดเถามา
อาเป็นจังไดรสชาติ
เสีย
มาได้ครับ
เอฟ ซี ว่าบ่าวต้นตาลแบบเป็นไผซะมาหล่อแท้ว่าซะ
เฮ้ย
อื
อืม
ม
หมูกับตัดได้หน่อยไปคนละหัวตะกี้
คนละหัว
<laughs>
คนนั้นคนละหัวเต็มรถไทยกับคนนั้น
ต้นกล้วยว่าแม่นติ
ต้นกล้วยทั้งลักหัวทั้งต้นกล้วย
อืม เดี๋ยวพักใจ
ระบาวบ่อยู่ไปเอากับต้นตาล เอาหลุดขึ้นครัวได้จะไปกำเหลี่ยวมันลงคอแล้วมันตีหักลงหวยสัตว์เขาตะผังรับตึ้มเลย ต้นตะผังตึ้มตึ้ม
เป็นได้ตื่นนอนมาน่ะได้รสชาติที่ว่าปากนะ
แพงใครก่อน
สีจีจีเด้น้องบ่ได้พักผ่อนเนาะ
เออหางกุ้งเดี๋ยวไปเอาอัน แนวมาใส่ก่อน
ทิมใส่กระซ้ำเลย
กินเบิดหางเลย
ทิมใส่กระซ้ำปลาเหมาว่ะ
ทางนี้กินเบิดหางไปเลย
หางมันใส่กระซ้ำนี่เด้อ เออมันจะใหญ่ดี
ไอ้แก้วดีไปกินเบอร์หางเลย
นี่ปัก
น้ำจิ้มบ่พอจะจะจะตำตื่มตัวนี้
เอาแพ้สมัยเพื่อน
ไอ้รสชาติจะได้ไปกับกันนี่ มันแพงว่าแซ่บนะดาวเลย
กูดาวน์โหลดไปเลย
ดาวโหลด อืม
มันหลอดได้วะ เอ็ม วี พี มันเดินไปตายมันมันได้วะ
สงกรานต์เจอกันใหม่เพิ่นว่า เพิ่นอยู่ใกล้พี่น้องอำเภอสนุมานนี่ล่ะ
อยู่อำเภอชนุมาน บ้าน
มาเด้อมาเด้อ
บ้านโคกนกกระติน
เอาไปว่าหนูก็เต้นไปใกล้ๆด้วย
ใกล้แล้วเฮ้ยซ้ำซ้ำมัน ซ้ำบรรณพอง
อืม
ต่างแต่ว่าน้ำโคงเพิ่นว่าน้ำมายากยากพี่น้องเอ้ยได้ลงอยู่เอาเฮือมันไปคาแก่ง <laughs> น้ำบกแห้งเพิ่นว่า
น้ำคลองบก น้ำบ่แห้ง
ตาอยากไปเล่นบ่
น้ำบกแห้งเลยเฮือมันมัน ไปอันน่ะเนาะไปค้างไว้อยู่อันโงนหิน ลงไปอยู่เอาอันเฮือ
แก่งกันสูงน่ะคนหลายกูมึงว่ะ มีกูมือนะ
อยากไปเที่ยวอยู่แก่งคันสูง
บ่ทางที่บ่
ไปก็อยากไปได้
ได้ยินแต่สื่อแต่ว่าเป็นตาย้านได้น้ำต้นถึงทันถึงทันในมังหิน
ขายอาหาร
บ่ยาก
ด้านที่ยัง
ลงอาบได้บ่
เอาลงอาบเลย
ได้
มาหาอาหาร
อืม
ลงอาบยัง เว้น
เอาไปเล่นปีน้ำมุน
เขาขึ้นกระท่อมแพงอยู่บ่ ราคากระท่อมแพงบ่
เมื่อเช้า
บริการ
อืม
บริจ่ายนะ
ซื้อแต่อาหาร
ซื้ออาหาร
แค่แค่ค่ายแก่งกระเบาแก่งหยังแหล้วเนาะ แก่งคันสูงพี่น้อง เพิ่นว่า
อืมจิตดีว่ะ
บ่ไปเที่ยวบ่แก่งคันสูงเพิ่นว่าไปแต่เที่ยวได้เพิ่นน่ะ
จิตดีว่ะช่วงหวะเลย
โอ้สวงนอนน่ะ
อ่า
มันก็บ่คักแล้วเด้อ
<laughs>
สวงนอน
สมองข้างอยู่แล้วบ่
มากินเลยสาแพง
กินโลดแหล้วหูอยู่ว่ากำหนดคนละจักโต <laughs> เฮาบ่ได้ย้านมันเบิดได้ของกำหนดไว้แล้ว
ยันว่ากินเพลิน
คนละหาโตเด้อผู้ใดกินเกินบ่ได้เด้อ
ปรับไหมบ่
มันมันหาตัวแต่ตอนใดวะ
อืมมันหาโตตอนใดวะซะ
อ้าวมึงมัวแต่แนมมันโทรศัพท์เนาะ
อืม บ่าวเทิดเรามึงน่ะหาโตแล้วได้แม็กว่าซะ
บอเทิร์นกูหาโตแล้ว
บ่เฮานี่หาโตละ
อ่าฮ่า
<laughs> แม็กคือบ่ว่าเทินคือกินไวแท้
จะไปกินของหมูบ่
บ่แล้วบ่ได้กินละ
บ่ได้
เออ
ว่า
กินเธอว่าเฮาเบิดหาโตแล้วพุ่นน่ะ
อำมันว่า แปลงเกิงกระเทินบ่หาโตแล้ววะ
อืม
อุตส่าห์มีน้ำใจสิแบ่งเลือกกินฮอดหาโตแล้ว
<laughs> เรียกว่าเมาจากว่าให้หารบ่บักเทินกับบักแม็กว่าซะสิกินไวนี่ต้องแบ่งเด้อว่าซะ
บ่ทันบัก บ่ทันบักเทินดอก เรื่องกินน่ะ
พวกก็บักเธอนี่ก็ต้องหารหมู่ที่ ต้องแบ่งมาให้ด้วยกระจันนะบ่ทันมัน
อืม
ตาผู้ตาผู้เสริมที่สิบ่ทันมัน มีประสบมวย
เรามาว่าต้องแบ่ง
โอ้เผ็ดถึงใจเลยว่ะ
บ่าวเทินนี่มันกินไวว่าซะ
อืม
เผ็ดๆเนาะ เพชรจี้
จิตคักบ่ สุดกะหล่ำน้ำ
อันอยู่บ้านเฮาน่ะ หาโตหรือเจ็ดโตน่ะแปดสิบพันผู้ใด
จานนี้อีนางเก็บใส่ผักใหม่วะ
แปดสิบพันผู้ใดฮะ
สาธุ
ผักเสริมน่ะมันเผ็ด
หาโตน่ะ
อืม
หาโตหรือเจ็ดโต
แปดสิบพัน
มันจังหายเผ็ด
เจ็ดโตเจ็ดโต
แปดสิบพันก็ร้อยเก้าบาทละ
มันเห็ดให้จี๊ดผักเสริม
เออกุ้งแช่น้ำปลานี่สั่งกินนี่แปดสิบพันได้หาโตนี่
แม่นจานหนึ่งแปดสิบพัน
บางห่านก็เจ็ดโตบางห่านก็ หาโต
แพงเลยตาล เดี๋ยวไปสั่งกินวางไปลองเบิ่ง รวมมิตรนะกุ้งสองตัว
<laughs>
แปดสิบอัน เจ็ดสิบพันไหม
เฮ็ดช้าๆเนาะ
อืมเจ็ดสิบพันเนี่ย กุ้งสองตัวหนึ่งกับหมึกเป็นตอนโอ้
เป็นไงแซ่บอยู่เทิน
แซ่บแล้วเว้ย
บ่มีเท่านี้เลย
ไปอยู่ไปอยู่ไทยสามปีได้กินเยอะ
บอกว่าได้กินกุ้งแช่น้ำปลากินหมูกระทะอยู่
แนวแซ่บบ่ซื้อกินเนาะ
ทำไมไม่สั่งกิน
มันบ่มี
เฮ็ดกินเองได้ซื้อมาเฮ็ดกินเอง
อืมมีค่ะแหละ ห่านอาหารตามสั่ง
บ่บ่มีมีพวกผัดเอ่อกะเพรา
อืม แปลว่าบ่ได้ไปกิน
บ่ล้มปากพี่น้องเลย
คือว่าปากกว้างๆคือบ่ลม
ตามคือแม่ยูริว่ะ แม่ยูริมาคือกินได้ใจ
กูไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอะนะอยากกินหยังก็ได้กิน
อ้าวมาฮอดนี้ก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายด
สบอกสบู่อาหารแล้วรู้เขาไปหากิน
ี สงกรานต์จังพบพ้อกันบ่าวต้นตาลวะ <laughs>
ข้าวแม่ก็คือสิเมื่อไว้